อ่ะกันมาเลย
ก็ สวัสดีครับผมกันนะครับผมธน
ครับ
ครับ
วัฒน์นะครับรับบทเป็นไนท์จากซีรีส์เรื่อง DoctorsMine ครับผม
ครับผมอาร์มนะครับผมรับบทเป็นไมค์ครับ
ครับสวัสดีครับผม Pakvarayu นะครับรับบทเป็นหมอกันครับ
สวัสดีครับ ผม Mon_taechin นะครับ รับบทเป็นเปอร์ครับใน DoctorsMine นะครับ
ครับผม
ครับ
ก็เดี๋ยวก็ถามความคืบหน้าก่อนตอนนี้ซีรีส์ของเรา ถึงไหนอะไรยังไงแล้ว
อ่า
โหก็เออ
ก็ ล่าสุดเลย นะครับก็เราก็ถ่าย
ครับพี่
pilot กันเรียบร้อย
อ่
ใช่ครับ
แล้ว
ใช
า
แล้วก็เร็วๆนี้นะครับก็รับรองว่าทุกคนก็จะได้น่าจะได้ชม
่
pilot ของ DoctorsMine แล้วหมอน่ารักคนนี้เป็นขอ่งผมครับผม
ใช
ครับ
ครับ
ครับผม
pilot ก็คือแตกต่างจากตัวที่เปิดในงาน
ผม
ใช่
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 ครับ
ครับ
ใช่แล้วครับใช่ใช่
อันนั้นเป็นแค่แบบโชว์ character เฉยๆ
เป็นเพียง VTR
ใช่ VTR ใช่
ใช่เป็นโชว์ line up ว่ามีใครบ้าง
ครับผม
อ่
อืม
ครับผม
า
ตัวเราได้รับบทเหมือนได้อ่านบทแล้วเรียบร้อย
ครับ
ครับ
แล้วก็พอผ่าน pilot เราได้ลองแสดงนิดนึงอะค่ะเรา
ครับ
มันเป็นยังไงบ้างบรรยากาศในการทำงาน
จริงๆแล้วอ่ะให้กันก่อน
อืมครับผมจริงๆส่วนตัวผมมองว่าจริงๆ character ไนท์เนี่ยค่อนข้างที่จะตรงข้ามกับผมมากๆเลยท
อืม ครับผม
อื
ีเดียวแต่ว่าพอได้เวลาที่เล่นจริงหรือว่า
ม
acting อะไรอย่างเงี้ยแล้วครับรู้สึกว่ามันทำได้ก็โอเคนะส่วนตัวผมเพราะรู้สึกว่ามันพอมัน
อืม
cross กับเรามากเราสามารถทำได้ในจุดนั้นได้อะไรเงี้ย
อืม แล้วเดี๋ยวรอติดตามใน pilot
ใช่ก็สนุกดีใช่ครับผมก็รอดูใน pilot ได้เลยครับ
ครับ
ครับผม
อืมคนอื่นล่ะคะเป็นไงบ้างเรียกมาเลย
ครับผม ก็ผมนะส่วนตัวก็หลังจากที่ถ่าย pilot ไปแล้วก็จะเป็น feel แบบ คือก็สนุกครับเป็น feel แบบสนุกในกองถ่ายบรรยากาศในกองถ่ายแล้วก็ คือตัวไมค์อ่ะถามว่า คือผมชอบไหมผมว่าผมชอบเพราะว่าใน character อ่ะมันเป็นตัวที่แบบ ปากไม่ตรงกับใจอะไรอย่างนี้ใช่เพราะว่าชอบแบบถึงปากเราจะมองว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ไม่ได้นะแต่ในใจคือเราคิดแล้วเออ
อ่า
มีชั้นเชิงมีชั้นเชิงครับมีชั้นเชิง
ต้องใช่ต้องได้แล้วอะไรอย่างนี้ใช่ประมาณนี้ครับ
แต่ว่าพอเราปรับไม่ตรงกับใจแต่ว่าก็จะมีคนที่รู้ใจอยู่นะคะ
ถูกครับผม
เออ เราล่ะครับ
ครับผมก็สำหรับหมอกันเองนะครับก็จริงๆแล้วผมว่าก็มีความหวือหวาแล้วก็เป็นอะไรที่น่าติดตามมากหลังจากถ่าย pilot ไปครับแล้วก็อยากให้ทุกคนรอติดตามเพราะว่า
อืม
character หมอกันกับเปอร์เองก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนในเรื่องราวของเราสองคนนะครับ
อืม ร้อนแรง
ชัดเจนมาก
พูดถึง เรา
เปอร์ก็เหมือนกันครับ เหมือนหมอกัน
อืม
ห้าวหน่อย
เลยก็เป็น character ที่มีความห้าวมีความ bad อยู่ในตัว แล้วก็
ครับ
ไม่อยาก spoil เยอะอยากให้ติดตามแล้วกันแต่รับรองว่าร้อนแรงแน่นอนครับ
ๆ
ครับผม
ความร้อนแรงถ้าจัดเป็นเลเวลอะค่ะเต็ม10
คือมัน ผมว่าค่อยๆเพิ่มครับ
โอ้โห
อ๋อ
อ่า
แล้วเรื่อยๆขึ้นเรื่อย
ใช่ครับผมแล้วแต่สถานที่ไปอะไรเงี้ยครับ
อุ้ย
ๆ
อุ้ย
แปลว่า
ครับ
บอกงี้ไม่ได้นะ
มีทั้ง indoor และ outdoor
อ๋อแล้วแต่เลือกดีกว่าครับผม
แล้วแต่อารมณ์แล้วแต่สถานการณ์แล้วแต่
ใช่ครับ
ใช่
บรรยากาศอะไร
อ๋อ
ครับ
เงี้ยครับ
ไม่ผมมองว่าความร้อนแรงมันค่อนข้างที่จะแบบ balance ดีครับเรื่องนี้ใช่มันจะเป็น
ใช่
คู่หนึ่งก็เหมือนเยอะๆวิ่งอยู่ในแบบว่าทุ่งดอกคาโมไมล์แล้วก็ค่อยไต่ระดับความรักไปเรื่อยๆ
ครับ ใช่แล้วทุ่งอันเนี้ย ครับผม
ส่วนบางคู่ก็จะเหมือนกับว่าเฮ้ยเรามาผัด <laughs> กันดีกว่า
เอ้ยผัด
ใช่แบบว่าเอ้ยความร้อนหน้าเตาพึบพับพึบพับอะไรอย่างงี
ครับ
ครับผ้ม
ใช่
ในส่วนของซีรีส์เรื่องนี้จะได้ชมในตอนไหนคะมีเวลาบอกหรือยัง
มีแล้วครับผมก็รับรองใน
อืมครับ รับชมได้ใน
Quarter หนึ่ง quarter หนึ่งปีหน้านะครับ ก็ประมาณเดือนกุมภาพันธ์เรา
ใช่ครับ
ครับ
จะได้รับชม DoctorsMine หมอน่ารักคนนี้เป็นของผมแล้วนะครับ
ใช่ครับ
ก็ช่อง 9 กด 30 MCOT HD ได้รับ
อ่
ครับ
ชมกันทั่วประเทศแน่นอนครับผม
าแน่นอนครับ
ครับ
ครับ
มีการปล่อยเปิดตัวมาก่อนหน้านี้แฟนคลับของเราเป็นไงบ้างคะ
ครับ
feedback
อืม
โหตื่นเต้นนะ
ผมว่าเออจริงๆก็ดีใช่ใช่ครับ
และจริงๆแค่ VTR ของเราอะครับ เสียงตอบรับอะค่อนข้างเป็นที่แบบเราก็ดีใจเนอะเป็นเพียงแค่
เออ ใช่ ใช่ครับ
VTR ซึ่ง Pilot ตัวจริงหรืออะไรเงี้ยครับ ยังไม่ได้ปล่อยเลย แล้วก็เราก็แบบดีใจแล้วครับกับ
อืม
VTR ที่ปล่อยออกไปตอนนี้ก็
มันเหมือนเราได้เห็นพัฒนาการของนักแสดงแต่ละคนอะไร
เออ ครับ
อ่า
อย่างนี้เลยใช่จากที่ผม
อืม อืม
ไม่เคยมี partner มาก่อนฮะก็มาแล้วสักทีนะครับผมแล้วก็แบบว่า
ครับมาแล้ว ครับ
คู่ที่มี partner อยู่แล้วก็ร้อนแรงขึ้นไปอีก
ครับ อ่า
มันมีแต่อะไรใหม่ๆครับผม character ที่แตกต่างกัน
แล้วก็เป็นบทบาทที่เหมือนอย่างคุณหมอกลายเป็นวิศวะ
ใช่ มาเล่นเป็นวิศวะ
อย่างวิศวะเล่นเป็น
เออ
ไปเล่นเป็นหมอ
คุณหมอ
อืมการ
เออ
ก็
contrast อย่างนี้เนาะ
ใช่ครับผมแล้วก็ศึกษากันเองนั่นแหละ
ใช่ ใช่ใช่ถามทางถามกัน
เฮ้ย เราต้องบุคลิกยังไง ความเป็นหมอ
ถามกันเอง
ความเป็นวิศวะครับผม
พูดถึงความคาดหวังในเรื่องนี้ของนักแสดงอะค่ะ คาดหวังยังไงบ้าง
อ่ะถ้าเป็นตัวผมนะ คือจริง ๆ แล้วตัวผมเองผมอยากจะจริง ๆ ผมคาดหวังในมุมที่หนึ่งอยากให้คนดูหรือว่าทุกๆคนนะครับ ดูซีรีส์เรื่องนี้แล้วแบบมีความสุข
มีความสุขอ่า
แล้วเหมือนได้รับอรรถรสในมุมของคู่ที่แตกต่างกันไป
อืม อืม
คืออย่างคู่ของเราอย่างเงี้ยครับ มันมีความอาจจะชอบอีก mood หนึ่งก็จะมาดูคู่ของเรา
อืม
mood สบายๆ enjoy ก็มาดูอันนี้แล้วก็อยากให้
อีกมุมนึงก็มาสาอะไร
น่ารัก
มีความสุขกับซี
คู่หนึ่งได้
ใสๆได้ใช่
รีส์ของเราความคาดหวังของผมเพียงแค่นั้นเลย
มันมีหลายรสชาติอะไรอย่างนี้
เพราะว่ามีความหลากหลายก็เลย
ใช่ครับ
ครับ
คิดว่าจะทัดใจกับคนหลายๆกลุ่ม
ใช่
ใช่ครับ
ใช่
ใช่ใช่
จริงๆคาดหวังอยากให้ทุกคนมาดูมากกว่าครับเพราะว่ามันเป็น
อืม
ถูกครับ
ใช้คำว่าพ่อเรานะครับผมพ่อของเราใช้คำว่า beyond to basic ครับผมการกลับมาอีกครั้งแบบว่าของแบบเนื้อเรื่องอาจจะเป็นแบบมหาลัยมัธยมแต่ว่ากลับมาเนื้อเรื่องเข้มข้นมากขึ้นการแสดง
อืม โอเค ครับผม อืม ครับ
acting production ที่จัดเต็มมากขึ้นอะไรอย่างนี้ครับ
อืม ครับ
ครับ
เห็นว่าเรื่องนี้ทำมาจากนิยาย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ใช่ใช่
นิยายดังเลย
ใช่
ครับผม
เรามีความกดดันไหมคะกับการที่จะต้องทำให้เทียบกับความดีของนิยายของเรา
อืม โหจริงๆก็นิดนึงนะครับเพราะว่ามันดังมากมาก่อนเพราะว่ามันมีการผสมระหว่างสองเล่มเลยทีเดียวนะครับผมมีกาวแอนเกียร์ครับแล้วก็มี extern ด้วย
อืมพอกันอีกแบบเลย อืม ก็คือนี่ ครับผม
ครับผมใช่
ใช่ ครับผม
จริง ๆผมว่ามีความกดดันเป็นน่าจะเป็นเรื่องปกติของทุกคนนะครับแล้วก็เราสี่คนก็มีความกดดันมาก
อืมอืม ปกติเออใช่ครับ
เพราะว่าเรื่องนี้เราก็เหมือน ได้ขยับมาดำเนินเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็เราก็อยากจะทำให้เต็มที่อยากให้ซีรีส์ที่ปล่อยออกไปแล้วทุกคนแบบ
ใช่ใช่
ดูแล้วรู้สึก enjoy
อินไปกับมันอิน
ใช่ครับ
ชื่นชอบอะไรอย่างงี้
ไปกับบทบาทที่เราได้รับอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ความคาดหวังสูงๆก็น่าอยากให้แฟนๆชอบมากกว่า
อืม ครับ
ใช
ไม่ได้อะไรเลยครับ
่
คืออันนี้เป็นคนแรกเลยนะครับ
อืม
ที่อ่านนิยายจบคนแรกเลยสองเล่ม
ครับ
กลับไปอ่านเลยใช่ไหม
กลับไปอ่านใช่ครับ
ใช่ครับแล้วก็ซื้อหนังสือมาให้เพื่อนด้วย
อ่านกันบ้านเลยใช่
อ่า
แบบเฮ้ยเอาไปอ่านนะ เอาไปอ่านนะ อันนี้ก็จะแบบ
สายวิทยา research อะไรอย่างนี้เลย
เออคุณหมอ
<laughs> สาย research สาย research
แล้วอ่านหลายรอบด้วยนะฮะอ่าน
สาย
ใช่
หลายรอบด้วย
research
อะไรรอบด้วย
ก็คือค่อนข้างที่แบบความกดดันความอะไรเงี้ยก็ช่วยกัน
ประมาณรอบสองรอบ
แล้วก็เราสี่คนก็พยายามทำให้ดีที่สุดครับ
อืม
คุณพ่อคุณแม่ค่ะอย่างพี่เขต
ครับ
ครับผม
ใช่พ่อแม่
ใช่
เขารู้สึกไงบ้างเขากดดันยังไงหรือว่าทำงานดีมากอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆพ่อแม่ไม่ได้กดดันเราเลยเนาะ
อืมอืมอืมใช่ไม่มีความกดดันจากพ่อกับแม่
ค่อนข้างทำงานสบายมากแต่แค่อยากให้เราไปทำการบ้านแล้วก็ทำของแบบ
ทำการบ้าน
part ของเราเองให้ดีที่สุดพออะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ความกดดันจะเกิดได้ก็ต่อเมื่อใครสักคนหนึ่งไม่ทำการบ้านครับ
ใช่ใช่
นี่
อ่า
เนาะอาจจะมีเขี้ยวหน่อยเนาะ
ก็
อ๋อมีครับ
น่าจะมีไม้เรียวอยู่ที่มือ
บ้างมีบ้าง
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าจะมีเพราะมีการแบบ brief กันมีวันประชุมอะไรอย่างเงี้ยกันอยู่แล้ว
ห้องมืดๆที่รอเราอยู่อะไรเงี้ย
ใครโดนบ่อยสุดคะ
เฮ้ยตอนนี้เรายังเนาะอย่างนี้ดีกว่า
ยังไม่มีครับยัง
ยังไม่มี
ยังไม่มีดี
ไม่มีใช่
เนาะเออใช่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 
กว่าครับผม
ถูกถูก
แต่ว่าเขาเตรียมห้องมืดห้องอะไรไปเรียบร้อย
อ๋อ
อ๋ออ่ะเรียบร้อยครับมืดสนิทมึบกึ๊บเลยแหละครับ
อ๋อ เรียบ ยังมืดสนิท
เตรียมไว้นานแล้ว
ถ้ามี
ใช่ครับ
ใช่
แต่ว่า
ผม
ใช่ใช่
ยังไม่มีใครไปลิ้มลอง
จะเป็นที่รู้กันของค่ายครับ
ยัง ครับ ค่อยลองดีกว่า
ใช
ค่อย่ลอง
ค่อยลองดีกว่า
ถ้ามีโอกาสก็ไม่อยากจะลอง
ใช
ไม่อยาก
ก็ไม่อยากจะ
ค่อยว่า
จะลอ่งเลยดีกว่า
ลองครับ
กันครับไม่เป็นไร
ครับไม่ดีนะ
อ่ะสุดท้ายนี้ค่ะฝากหน่อยค่ะทั้งผลงานที่กำลังจะ on air แล้วก็อีเวนต์ต่างๆติดตามได้ที่ไหนยังไง
ครับ
อ่า
บ้าง
ครับผม
อ่ะ
เอา
การฟัง
ครับอ่ะงั้นก็ฝากของเราก่อนแล้วกันนะครับผมก็ล่าสุดนะครับผม
ฝากของเราก่อน
ครับ
ก็กับ Apple นะครับผม Apple
ครับ ถึงเธอที่
ถึงเธอที่รักใช่ครับผมก็จะ
ถึงเธอที่รักครับ
on แล้วนะครับผมพรุ่งนี้แล้วตอนแรก
พรุ่งนี้ตอน
ตอน
ใช่ครับ
เออ
แรกมี
แรก
EP แรก
ผมก็พวกเราก็มีโอกาสเนี่ยผม3คนนะครับได้มีโอกาสเล่น
เป็นรับเชิญ
ได้ไปรับ
ใช่ก็
ครับ
เชิญ
ฝากติดตามด้วยนะครับผมกับ Apple ถึงที่รักนะครับแล้วก็
ครับ
เร็วๆนี้นะครับผม
ครับผม
อ่า
กับ Doctor is Mine นะครับผม Doctor is
Doctor Smile
อืม
ใช่
Mine นะครับผม
ครับผม
ครับ
หมอน่ารักคนนี้เป็นของผมนั่นเองนะครับผมใช่ครับ
ครับผม ก็เตรียมตัวรับชม pilot กันได้แล้วก็ติดตามพวกเรานะครับได้ที่กองทัพโปรดักชันนะ
ใช่ ครับโปรดักชั่น
ใช่ครับ
ครับแล้วก็ YouTube นะครับได้หมดเลยนะทุกคนก็ฝากกันด้วย
กองทัพชาแนล
ครับผมฝากทุก
ครับ
โอเคครับเรียบร้อยครับ
คนด้วย
ขอบคุณคร
ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณมากครั
บ
ครับ
ับผม